สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร
Hello, สวัสดีค่ะ Welcome to Bangkok Sports City. Today I'm here at the Sport Arena Center, and this Sport Arena Center is also the Nation Futsal game. And also there is many exercise space for the people who living in here too. Now I would like to take a look inside what they're having. Please come. Bangkok Arena is situated in Soi Chalerm Samphan eight in Nong Jok District. You can travel in here by the public bus number one thirty-one. If you are driving, just use the Google Map application and search for Bangkok Arena and following the direction given. Having an enormous area for more than fifty rai, the Bangkok Arena is a large indoor sporting arena that was primarily constructed for the seventh FIFA Futsal World Cup, which was held in Thailand. This is why the Bangkok Arena has become one of the most famous and high standard sporting arena in the country. เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะแม่จิก็อยู่กับท่านรัลยาวัฒนรัตน์นะคะ เป็นรองปลัดของกรุงเทพมหานครนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคท่านรองเอ่อพูดถึงส่วนตัวท่านรองก่อนดีกว่าว่าท่านรองเนี่ยปกติแล้วเป็นคนออกกำลังกายหรือเปล่า
ค่ะ เป็นคนชอบออกกำลังกายมากค่ะ ปกติตั้งแต่เด็กนะคะชอบวิ่ง
อ่ะฮะ
นะคะ เคยวิ่งมาราธอนนะคะ
โอ้โหอย่างนี้สายอึดแล้วนะ
สายอึดประเภทอึดวิ่งมาราธอนนะคะ
อ่าฮะค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือได้ได้ลงซ้อมด้วยเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้ก็ซ้อมน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไปแวะที่ไหนก็จะออกกำลังกายแถบนั้นนะคะ
อ่า เออเมจิอยากจะทราบว่าสนามอันเนี้ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นสนามฟุตซอลลองเล่าที่มาว่าก่อนหน้านี้แล้วมันเป็นอะไรยังไงถึงมาเป็นแบบนี้ได้อะค่ะ
ค่ะ โอ้สนามนี้เรียกสนามเอ่อสนามกีฬาศูนย์กีฬาบางกอกอารีนานะคะ สนามกีฬาแห่งนี้สร้างขึ้นมารองรับการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ โดยเฉพาะกีฬาฟุตซอลนะคะ
อืม
ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นสนามที่ได้มาตรฐานระดับนานาชาติเลย
อืม
เราก็มีการแข่งขันกีฬาตลอดเวลานะคะ และด้านนอกเนี่ยก็เป็นสนามกีฬาที่เป็นลานใหญ่ๆ
อืม อืม
แล้วก็ยังมีห้องฟิตเนส
อืม
ที่ให้ประชาชนแถวนี้ได้ไปใช้ออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ
ก็เรียกได้ว่านอกจากเป็นสนามระดับคือมาตรฐานระดับอินเตอร์แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้เล่นฟุตซอลก็ยังมาเอ็กซ์ไซส์มาวิ่งรอบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
และเห็นบอกว่าจะปรับรอบๆนี้ให้เป็นลานวิ่งสำหรับคนทั่วไปด้วย
คือเรามีโครงการปรับภูมิทัศน์นะคะเพื่อรองรับกับประชาชนใช้บริการมากขึ้น
อ่าฮะ อืม
จะปรับเป็นลานวิ่งนะคะเพื่อทำให้ประชาชนเนี่ยทำกิจกรรมมากขึ้นแล้วก็ประชาชนแถบไหนที่อย่างน้อยเนี่ยการสัญจรก็ไปมาง่ายขึ้นละจะมีรถไฟฟ้ามาเนี่ยก็จะใช้เป็นประโยชน์มากขึ้น
อืมอืมค่ะแล้วในส่วนตัวท่านรองอะค่ะเอิ่มคิดยังไงบ้างณตอนนี้ว่าตอนนี้ที่ท่านรองอยากจะทำให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองแห่งกีฬาคือตอนนี้แม่จีเห็นว่าแต่ละที่ในกรุงเทพมีสนามออกกำลังกายเยอะแล้วทำให้คนกรุงเทพเหมือนมีที่ไปมากขึ้น
นะคะ โอ้ ก็กทมนะคะมีฉายานะคะว่าได้รับรางวัลค่ะ
ใช่
Sport City
อ่าฮะ
เมืองแห่งกีฬาแห่งกีฬาได้ไม่ใช่ไม่ใช่กีฬาที่เป็นคนเป็นนักกีฬานะคะเมืองแห่งกีฬาที่มีทำให้คนสุขภาพดี
อ่า อ่าฮะ
นะแล้วก็จะมีศูนย์กีฬากระจายที่ต่างๆ
อืม
ดิฉันอยากให้ประชาชนเนี่ยมามีสุขภาพที่ดีขึ้นเพื่อชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นแล้วเราเป็นคนอายุที่อายุมากขึ้นที่มีความสุขมากขึ้นเมื่อเรามีความสุขแข็งแรงเนี่ยลูกหลานเราก็ไม่ลำบากก็มีความสุขด้วยใช่ไหมคะมันก็จะดีตรงนี้แหละค่ะดีหมดเลย
อืม <laughs> ใช่ใช่ อ่ะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะไหนๆเรามาอยู่กันที่นี่แล้วถ้าลองเดี๋ยวเราไหนๆเราเราไปเราไปวิ่งกันนิดนึงดีกว่ามะ
ค่ะ ค่ะ ดีเลย
warm up เขาเรียกว่าระเบิดหลอดเลือดกันนิดนึงอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเลยค่ะไป
ดีค่ะดีค่ะ ค่ะ คนเขาบอกว่าเด็กเนี่ยจะต่อแบบเล่นสามสี่เนี่ยค่ะลูกกระรับแล้วก็ต่อเข้าไป
<laughs> อ่าพอมีสนามจริงๆเขาก็ชอบ
เนี่ยเนี่ย
มากเลยชอบมากเลย
เข้าละ เข้าละเข้าละเข้าละ
นี้เรามีห้องเขาเรียกว่าห้อง endurance นะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวท่านเอาเครื่องนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการวิ่งของท่านเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาปรับฟอร์มกันเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันเลย
ได้ค่ะ ค่ะ
start นะคะได้ค่ะเอาระดับ warm up ก่อนเลยนะคะ
อ่า
ไปความเร็วไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
โอเค อ่า โอ้ดูจากฟอร์มท่าวิ่งของท่านรองแล้วเนี่ยคือในระดับ jog แบบนี้นะคะคือไม่มีอะไรผิดเลยขอบอกเลยว่าถ้าวิ่งถูกต้องมากๆนะคะสังเกตดูจากคอท่านรองจะวิ่งไม่ก้มหน้าเพราะคนส่วนใหญ่ เวลาวิ่งแล้วมักจะชอบมองพื้นทำให้ก้มหน้าทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันโค้งไปข้างหน้าอาจจะวิ่งแล้วเจ็บหลัง
ค่ะ
และสังเกตศอกท่านรองนะคะจะตีไปด้านหลังนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาวิ่งนะคะจะตีศอกไปด้านข้างซึ่งตรงนี้ไม่ควรแรงมันจะเสียออกไปทางด้านนอกคือเราวิ่งได้ค่ะแต่มันจะทำให้เราส่งแรงไปด้านข้างแต่ความเป็นจริงคือเราทะยานไปข้างหน้าอ่ะอันนี้ถูกต้องเลยค่ะถือว่าใช้ได้มากๆเลย
อืม ต้อง ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ เมื่อกี้นะคะท่านวิ่งได้เยี่ยมมากเลย
ขอบคุณค่ะ
มีแต่มีแต่คำชมไม่มีคำติ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเรามา weight กันนิดนึงมาสร้างกล้ามเนื้อกันนิดนึงดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่าไหนๆท่านเป็นนักวิ่งละเดี๋ยวเรามาเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของขามัดขาต้นขาด้านหน้ากันดีกว่า
อ๋อ ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาที่เครื่องนี้นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเมจิขอสาธิตให้ท่านดูก่อนละกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
เครื่องนี้คือที่บางกอกอารีนาดีอย่างเครื่องนี้เราไม่ค่อยเห็นในยิมมาก
อืม
ซึ่งที่นี่มีถือว่ามันจะได้หลาย angle angle แรกก็คือมันสามารถที่จะเตะได้นะคะ angle ที่สองก็คือมันสามารถที่จะ kick back ได้
อืม
เรายืนนะคะก่อนเตะนะคะเราเซตตัวก่อนอ่าโอเค เราจะล็อกตัวตรงๆก่อน เราจะ stand ล็อกทุกอย่างไว้ ล็อกกระดูกหน้าท้องไว้
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราจะเคลื่อนไหวแค่เฉพาะบริเวณตรงนี้อ่ะหนึ่งสองเตะแล้วลง
ค่ะ
หายใจเตะปุ๊บแล้วลง ทีนี้พอเรามาส่วนล่างแล้วเรามาส่วนบนหน่อยดีกว่าไหมอาเชิญอันนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแม่จีสาธิตให้ดูก่อนวิธีการดึงน่ะเราต้อง
ได้ค่ะ
set up ท่าก่อนนะคะ ปกติเราเห็นทั่วไปเวลาดึงก็คือเราจะไม่ เราจะไม่ใช้ตัวโยกแบบนี้นะคะ
อืมอืม
เราจะใช้ตัวตรงๆ แล้วสิ่งที่เราดึงก็คือเราจะเขาเรียกว่า เราจะชักศอกไปด้านหลัง
อืม
พอเราชักศอกมาด้านหลังเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราบริเวณหลังเนี่ยแข็งแรงขึ้น พอกล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นปุ๊บ มันจะทำให้โครงสร้างของกระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าโครงสร้างที่ดีเมื่ออายุมากขึ้น ขึ้นนะปึ๊บทีนี้ลองยกขึ้นอ่าเอาปึ๊บ อ่าอ่า เราจะขึ้นปึ้มพอแหละแขนเราจะไม่ตึงเห็นไหมเริ่มนิ่งขึ้นละ อ่าเราจะรู้สึกตรงนี้เนาะเพราะถ้าเกิดเรายกชิดมากเราจะปวดคอ
อืม
นะคะอ่ะป้ายไหวนะแข็งแรงมากค่ะหลังตรงๆหลังตรงๆเราไม่แอนเอวนะคะ ความรู้สึกว่ากระดูกระนาบของกระดูกสันหลังเราตรงๆอ่าลง เก่งมากค่ะอัพ แล้วก็ลง วันนี้ต้องขอบคุณนะคะท่านวรยาวัฒนรัตน์รองปลัดกรุงเทพมหานครมากๆเลยนะคะที่
ค่ะ
มาเป็น guest ในวันนี้แล้วก็มาพามาเดินดูในบางกอกอารีนาด้วยนะคะเมจิก็อยากเชิญชวนนะคะหลายๆคนที่อยู่ในโซนนี้นะคะลองมาใช้สถานที่นี้ดูนะมาออกกำลังกายดูแล้วก็เมจิเห็นว่า
ค่ะ
weight training ที่นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างได้มาตรฐานในระดับฟิตเนสแบบสากลทั่วไปเลยมีอุปกรณ์ให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเมจิขออนุญาตเดินดูอีกสักหน่อยได้ไหมคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
If you notice that if you not invest your time for exercise, so that means is you increase your sickness in the future. I would suggest you to move your body a little bit in every day. That means you invest your healthy living in the future. If you want to watch the previous episode or you need more information, please following this channel. For today, สวัสดีค่ะ